สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot นะคะ วันนี้ก็จะมาทำ Pick a Card นะ กับหัวข้อ เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เขามีคนใหม่แล้วหรือยังนะคะ ใครคนนั้นที่คุณอยากรู้ชีวิตเขา นี่เป็นการส่องโดยเฉพาะนะคะ เราอยากรู้แต่เราก็แบบ ไม่บางทีมีการบล็อกกันเกิดขึ้นไง เราไม่รู้จะทำอย่างไรนะคะ เราก็มาส่องในไพ่กันละกันนะคะ ก็จะมีไพ่ให้เลือกสามกองนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ กองที่สอง กองที่สามนะคะ ก็สามารถกด pause ไว้ก่อนได้นะคะ เพื่อที่จะใช้เวลาในการเลือกนะ ก็ได้นะคะ ก็เลือกกองที่เราชอบนะคะโอเค เรามาดูกันกองแรกก็คือกองนี้ นกขอเก็บกองอื่นๆไปก่อนนะคะ อันนี้กองที่สอง เดี๋ยวจะสลับ อ่ะ กองที่สาม โอเค นี่ก็เป็นกอง กองแรกของเรานะคะ ขอดูว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง สภาวะอารมณ์ของเขาตอนนี้นะ หกดาบนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะสี่ถ้วย แปดดาบ ห้าเหรียญ คิงถือเหรียญนะคะ อ่า เดี๋ยวอีกสามใบค่อยเปิดนะคะ ว่าเขามีใครแล้วหรือยังนะ โอเค เรามาดูกันหกใบนี้ก่อน สำหรับชาวกองที่หนึ่ง มาดูกันว่า อืมใครคนนี้ ใครคนนี้ของคุณนะคะ ชาวกองที่หนึ่งอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ หรือชาวธาตุไฟก็ได้ แล้วก็มีความเป็นเด็กกว่าคุณก็เป็นได้นะคะ เขายังเด็กอยู่นะ ก็คือถามว่าเขาเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ ดูแล้วสภาวะอารมณ์ของเขาอะนะคะ เขารู้สึกไม่ค่อยดีอะนะ เป็นสี่ถ้วยขึ้นมาก็รู้สึกเหมือนไม่ได้ดั่งใจอารมณ์แบบเบื่อเบื่อเซ็งๆอยากอยู่คนเดียวนะคะ เอ่อ เขามีความยึดติดกับอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แปดดาบความรู้สึกเขาเขาอึดอัด เขา เขาอาจจะยังมีความคิดความรู้สึกอะไรที่ยังผูกติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ซึ่งเขายังปลดล็อกตัวเองไม่ได้นะคะ อ่า เขาอยากกลับไปคืนดีกับความสัมพันธ์ใดสัมพันธ์หนึ่งนะคะ หกดาบขึ้นมานะ เป็นการอยากไปพูด อยากไปคุย อยากไปเคลียร์ปัญหาที่มันค้างคาใจนะคะ อืม มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ ห้าเหรียญนะ เออ แต่ถามว่าเขาทำอะไรไหม ก็เป็นสี่ถ้วยกับคิงถือเหรียญก็ ก็ไม่ทำนั่นเองก็คือว่า เขาอยู่ในพื้นที่ของเขา ถามว่ารู้สึกอะไรไหม รู้สึกค่ะ รู้สึกทุกอย่างยังไม่ได้ปล่อย ความรู้สึกที่เขามีนะคะ ที่สิ่งบางสิ่งอะไรบางอย่างที่เขายังยึดติดไว้ถือไว้ เขายังไม่ได้วางลงนะคะ แต่เขาก็เหมือนจะ จะไม่เรียกร้องอะไรเช่นกันนะ มันเป็นแค่ความคิดความรู้สึกของเขาอะค่ะ คือเขาเหมือนอยากกลับไปคุยไปเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ อยากกลับไปคืนดีกับความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์นะ ทีนี้ นี่เป็นสภาวะอารมณ์ของเขาสิ่งที่เขาเป็นอยู่นะตอนนี้นะคะ ชาวกองที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีคนใหม่แล้วหรือยังนะ คนคนนี้อาจจะเป็นเอ่อ คนที่เกิดวันอังคารก็เป็นได้นะ หรือชาวราศีพิจิกนะคะ โอเค ถามว่าเขามีใหม่แล้วหรือยัง อืม เหมือนเขายังคิดถึงความสัมพันธ์ที่มัน มันเพิ่งจบไปอะนะ มีเดทขึ้นมานะคะ เจ็ดถ้วยแล้วก็ The Magician เขา เขาเหมือนเขาก็บริหารเสน่ห์ของเขาแหละนะ มี มี มีคนเข้ามาหาเขาเยอะ เจ็ดถ้วย คือเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างโปรไฟล์ดีคนคนนี้นะคะ อ่า ช่างพูดช่างเจรจาอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ มีคนให้ความสนใจเขาแหละเยอะแยะนะคะ เจ็ดถ้วย แต่ถามว่าเขาอะไรยังไงแล้วยังก็ เหมือนเป็นช้อยๆ เป็น เป็นช้อยในชีวิตเขาแล้วก็คุยๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ แล้วเขาเหมือน เขาเหมือนกับเขาเพิ่งจบกับความสัมพันธ์ อะไรบางอย่างมากกว่า เขายังสนใจ เขายังยึดติดกับความสัมพันธ์ที่มันจบไปอยู่นะคะ ความสัมพันธ์เก่าๆนะ เดท แล้วเขาเหมือนกำลังหาวิธีจัดการกับตัวเขาเองอยู่ หรือว่าอาจจะหาวิธีการเพื่อที่จะกลับไปคุยนะคะ กับความสัมพันธ์ที่เคยจบกันไปแล้ว นะคะ สำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เราก็มาส่องเขา เขาก็จะประมาณนี้นะคะ อือฮึ จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวขอดู กองที่สองกันต่อเลยนะ กองที่สอง สภาวะอารมณ์ตัวเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ หนึ่งถ้วย ไนท์ถือไม้ The Sun The Hermit สี่เหรียญ ไนท์ถือดาบ โอเค เขาเป็นอย่างไรบ้าง เหมือนกับเขา คนคนนี้เขาได้มีการเริ่มต้นใหม่กับตัวเขาเองแล้วนะ ได้ใช้ชีวิตของเขาแล้วนะคะ ได้เดินหน้าไปแล้วนะคะ ได้ให้โอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองเติมเต็ม ให้กับความรู้สึกของตัวเองแล้วนะคะ อืม คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มาอีกแล้ว The Sun อาจจะเป็นคนที่เด็กนะคะ คนที่เด็ก เอ่อ ยังมีความเป็นเด็กอยู่ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็ก มีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยก็ได้นะคะ หรือเป็นชาวราศีกัน หรือคนที่เกิดวันพุธนะคะ อ่า ชาวธาตุน้ำก็มานะ เอ่อ เขาเป็นยังไงอีกในช่วงนี้นะคะ สภาวะอารมณ์ของเขานะคะ เขาค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ อืม ค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัว โลกส่วนตัวสูงนะคะ แล้วก็มีความคิดมากนะ สี่เหรียญมีความยึดติดอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แล้วก็ อืม มีการยึดติดอยู่ ใช่ เหมือนยังไม่ได้เปิดใจให้กับใครด้วยนะเนี่ยนะ สี่เหรียญเนี่ย เอ่อ ปิดกั้นตัวเอง อยู่กับตัวเอง ถึงแม้เหมือนกับว่าเขามีการ เอ่อ ไปข้างหน้าแล้วนะคะ แต่เขาก็ยัง เอ่อ มีความยึดติดอะไรบางอย่างนะคะ ยังคิดมากอะไรบางอย่างอยู่นะคะ อืม คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมนะคะ หรือชาวธาตุไฟนะ ไพ่มันขึ้นมานกต้องบอก ทีนี้เรามาดูว่า เขามีใครใหม่แล้วหรือยังเนาะ สองเหรียญ ไนท์ถือถ้วย แปดเหรียญ อืม เขามีคนเข้ามาในชีวิตเขาแล้วนะคะ แล้วเขาอาจจะได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่แน่ไม่นอนนะ สองเหรียญ หรือว่า เอ่อ เขาอาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตเขามากกว่าสอง เอ่อ หนึ่งคนนะคะ อืม เขามีคนใหม่แล้วนะ คนคนนี้ เขาให้โอกาสตัวเขาเองแล้ว แต่เขาก็ยังมี คือเหมือนเขายังไม่ได้เปิดใจทั้งหมดอะค่ะ นะ สี่เหรียญ คือเป็นความรู้สึกที่ เขาอาจจะเคยเจอ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่ายังไงดีอะ อืม โอเค เข้าใจละ หวง หวงความโสดของเขาอยู่ หวงพื้นที่ของตัวเองอยู่ก็ได้นะคะ คือเขาคุยกับคนใหม่ๆ แต่มันก็ยังไม่ได้มีความแน่นอนอะไรนะ เพียงแต่ว่า เขาก็ไม่ได้เปิดใจทั้งหมดขนาดนั้นนะคะ สิ่งที่เขาโฟกัสคือ การทำงานของเขานะคะ การหาเงินของเขา นะ นี่ก็เป็นสภาวะอารมณ์ตัวเขานะคะ คนที่เรามาส่องนะ ชาวกองที่สองนะคะ จบไปแล้วนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ สำหรับชาวกองที่สามนะ ว่า ตัวเขานะคะ คนที่คุณอยากรู้เนี่ย คนเข้ามาส่องเนี่ย เขาเป็นยังไงบ้าง สภาวะอารมณ์ เขาเป็นอย่างไรบ้าง เอ่อ มีควีนถือดาบ สิบไม้นะคะ Judgment สิบเหรียญ สามไม้ แล้วก็มีห้าถ้วย โอเค เขาเป็นอย่างไรบ้าง อืม เหมือนเขามีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ สำหรับตัวเขา มีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง แล้วก็ หรือว่าตัวเขาอะค่ะ พยายามที่จะแสดงออกถึง ความเข้มแข็ง เหมือนเขาจะผ่านพ้นความรู้สึกนี้ไปให้ได้ก็ได้นะคะ คือเขายังแบกความรู้สึกอะไรบางอย่างนะคะ สิบไม้ เป็นการแบก เป็นการที่ยัง ยังแบกความรู้สึก ไปด้วย หรือเขาพยายามตัดใจแต่ แต่ทำไม่ได้นะคะ ความ ความรู้สึกมันก็ยังแบกไว้อยู่นะคะ เหมือน judgment เขายังอยากได้รับโอกาสอะไรบางอย่างอะค่ะ เขามีการรอคอยนะ แล้วก็เนี่ยสามไม้ มีการรอคอย มีความคิดถึงนะคะ ห้าถ้วย เขารู้สึกแย่เช่นกันนะคะ ณ ตอนนี้ อาจจะเป็น ความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ที่ เพิ่งตัดกันไปแล้วก็คิดถึงอยู่ ยังมีความคาดหวังในความสัมพันธ์นั้นอยู่นะคะ แล้วก็สิบเหรียญเนี่ยยังมีความคิดถึงนะ ในบางท่านก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ ยังอยากจะได้ความสัมพันธ์นี้ ยังอยากจะปลุกความสัมพันธ์นี้ให้มันฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ โอเค ทีนี้เรามาดูว่าเขามีคนใหม่แล้วหรือยังคะ สำหรับชาวกองที่สาม Queen ถือเหรียญนะคะ Knight ถือไม้ แล้วก็เป็น The Fool ดูแล้วยังไม่มีนะ เหมือนกับเขายังมีความคิดถึงคิดมาก ยังถือยัง ยังถือความรู้สึกอะไรบางอย่างไว้อยู่ในมือนะคะ ซึ่ง เขาก็ไปโฟกัสเรื่องงานแล้วนะคะ เหมือน เหมือนเขาพยายามที่จะเดินหน้าไปแล้วนะคะ แต่ เขาก็ไม่ได้มีใครนะ เขายังยึดติดกับอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งถามว่าเขาจะเรียกร้องอะไรไหม ก็ไม่ได้เรียกร้อง เพียงแต่ก็ยังไม่ได้ปล่อยแค่นั้นเองนะคะ เป็นควีนถือเหรียญนะ อืม คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมนะ ธาตุไฟ ธาตุดินนะคะ มาทั้งสามเลยนะ เขาใช้ชีวิตของเขาค่ะ The Fool เขาพยายามที่จะ ใช้ชีวิตของเขาให้เป็นอิสระ ปลดปล่อยตัวเขาเอง นะคะ แล้วก็ เรื่อยๆอ่ะ อยากจะทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเขาโสดอ่ะ แล้วก็ อืม คนคนนี้อาจจะเป็นม่ายหรือไม่เป็นม่ายก็ได้นะคะ ใช่ ก็จะประมาณนี้ เขายังไม่อยากจะผูกมัดอะไรกับใครทั้งนั้นในตอนนี้ เขาใช้ชีวิตของเขานะคะ อ่า อาจจะโฟกัสในเรื่องของความมั่นคง ก็ในเรื่องของการทำงานนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากกว่านะ ก็ยังไม่มีใครนะคะ ชาวกองที่สามนะ คนที่คุณส่องเขาก็ยังไม่มีใคร นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ Pick a Card สามกองเลยนะ ก็หวังว่าจะตรงนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับนกนะคะ ช่อง Nara Tarot มาโดยตลอดตลอดนะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ก็นกก็ยินดีรับฟังอยู่แล้วแหละ มันมีทั้งคอมเมนต์ที่ดีและไม่ดีนะ อืม นกทำใจละ ไม่มีอะไรหรอก <laughs> ทีนี้ก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะ แอดแอดไลน์มาได้นะคะ ตาม เอ่อ ไอ ดี ไลน์ที่นกให้ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ บางทีนกก็อาจจะตอบช้าไปบ้างต้องขออภัยนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้นกขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ